อุ่นนาฟ้าคั่งครับองค์พ่อปู่แม่ย่าคงจะ เห็นลูกเห็นหลานสุผู้สุคนครับผมที่ได้มาหอดมาถึงครับ
ทดสอบทดสอบ ทดสอบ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  ทดสอบทดสอบ ทดสอบ ทดสอบเล่นไมค์ให้หน่อย
คุณน้อย
ทดสอบทดสอบ
งาม งามหลายจ้าครับผมแมนครับคุณทิมาพรสวัสดีแอดสวัสดีครับคุณทิมาพรว่าสวัสดีค่ะนางรำบวงสรวง
ทดสอบทดสอบ โหลโหล
รำได้ อย่างอ่อนช้อยมากๆ
ทดสอบ ทดสอบ
มากๆค่ะสาธุครับผมสาธุธรรม
ก็ขอยินดีต้อนรับ
สาธุองค์พ่อปู่แม่ย่าครับผม
สายบุญลูกหลานพ่อปู่แม่ย่าเฮา
พ่อจำชัยพฤกษ์ครับผม
จากแม่กลองสมุทรสงครามสมุทรสาคร
อันตรายาจนาสันต
ราชบุรี กรุงเทพมหานคร
ุ
และอาจจะมีบางท่านที่ต่างจังหวัดด้วยก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่วังนาคีคำชะโนด
สัพพโสที ภาวัน
ต้นกาตาโรดโดยการนำของที่มาลงทัวร์นะลงทัวร์ตอนนี้
สาธุพุทธบูชามหาเตชวันโต
พ่อจำได้ ร่วมบุญกันมาเป็น10 ปี
ธรรมบูชามหาปัญโย
วันนี้ของเรา
สังฆบูชามหาโภควโห
ใกล้จะพร้อม
ติโรคนาทังพระพิปูชยามาอาว่าตามไปด้วยนะ ชยชยพุทโธ ชยชยธัมโม ชยชยสังโฆ ชยชยสัพพราชา พุทธังเกิด ธัมมัง
ทำความเข้าใจนะครับ
สังฆัง
ธูปถือไว้ก่อนทำสักการะไว้ก่อนเดี๋ยวหลังจากเราประกอบพิธีกรรมแล้ว
ชย
เราก็ไปจุดตรงที่หน้าตรงองค์ปู่โน้นเข้าไปจุดประทัดตรงโน้นนะแต่ไม่ได้ถือเพื่อถือไว้เพื่อเป็นเครื่องสักการะในปัจจุบันแล้วนะ เดี๋ยวจะให้ที่ผู้เป็นตัวแทนเท่านั้นจุดเพียงหนึ่งชุดตรงหน้าตรงนี้จะจุดเป็นไฟ
ให้ลูกให้หลานนะงานวันนี้
ใครยังไม่ได้พูดยกมือนะ ตอนนี้ยกครูนะอัญเชิญเทพเทวดาประจำตัวเรามาร่วมกันนะ สาธุจตุเทวานามัสสิตวาสเพเทวดากุมพันธา ภูตังปีศาจาวรวราอาคัจฉยาอาคัจฉาหิพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา เทวบูชานาคาบูชาครูอาจารยบูชายะมหังปูเช มิสาธุสาธุ ให้เป็นตัวแทนคุณเป็นไทยนะน้อมจิตทุกท่านนะ
พญา คามนพระเดชยอคุณพระนาคุณพระนาคา ต่างมาลา
สาธุพุทโธสัพพัญญุตญาโนธัมโมโลกุตตโรวโรสังโฆมัคคปะละโทจะ
โมทาขอน้อม ว่า มาเพียง
อิเจตังรัตนัตยังเอตัสสะอนุภาเวนะสัพพทุกขา
สมพ ร โอ้ หอนมนตรงทรง
อุปัฏฐวาอันตรายาจนัสสันติสัพพโสถี
งามงอนหยาบหยา
ภวันตุเตภวันตุเม
อพร อ่อนโอน โอนสนองกระทงทองคำคูณโอนสนองกระทงทองคำคูณองค์พญาคณามนศีลคุณนาโค โอ้ นอ ทรงพระวรกายดาราสายแจ้งสอง ถวายห้องพระบาทไทยพงป่านทอง ถวายห้องพระบาทไทยพงป่านทอง
สาธุสาธุพุทธคารวัตถาธรรมคารวัตถาสังฆคารวัตถา
ปัตตาทั้งสอ ง
เทวคารวัตถานาคาคารวัตถาพุทธังอาราธนานัง
สองปัทโม
ธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังเทวา
พญานาคี นาคี
อาราธนานังนาคาอาราธนานังนะมามิ
พระนาคีมุกมณีศรีสุรา
ทิลาสังเขปัฏฐานปัตถเมสัคคารติ
เกษาพนา
สเยกานาคราเชนะยะติสโต
วังนองบัวผู้ สมนาเก
อยังมหานาโกสีสุโธ
นาคี
นาคราชลูกหลานขออาราธนา
สีพระ คณะเมฆ
บารมีองค์เจ้าปู่เจ้าย่าได้โปรดเสด็จมาประทับองค์บายศรีเครื่องสักการะเครื่องอธิษฐาสร้างทุกอย่างในผลศีลผลทานและการวุฒิจำเริญสรรเสริญบารมีเจ้าปู่เจ้าย่าในวันนี้สายบุญลูกหลานองค์พ่อปู่แม่ย่าเดินทางมาจากจังหวัดกรุงเทพมหานครจังหวัดสมุทรสงครามจังหวัดสมุทรสาครจังหวัดราชบุรีและจังหวัดใกล้เคียงผู้มีจิตศรัทธาเลื่อมใสต่อพระรัตนตรัยต่อองค์เจ้าปู่เจ้าย่าได้น้อมนำมาซึ่งจิตศรัทธาขอบารมีเจ้าปู่เจ้าย่าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งวังนาคีคำชะโนดพรหมประกายโลกได้โปรดเสด็จออกมาประทับและเมตตา
แท้แล้ว
ประทานพรชัยอันศักดิ์สิทธิ์ให้แก่ลูกหลานผู้ทำการสักการะณบัดนี้ด้วยเถิด สาธุพุทธบูชามหาเตชะวันโตธรรมบูชามหาปัญญวันโต สังฆบูชามหาโภควโหติโลกนาถังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะพุทธังปูเชมะอิมินาสกาเลนะธัมมังปูเชมะอิมินาสกาเลนะสังฆังปูเชมะ ไหว้พระพร้อมกันนะครับอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สาธุอิติปิโสโลกานาถังพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดปาปูสิสุโธเปิดแม่ยาศรีปทุมมาเปิดโชคเปิดลาภเปิดวาสนาบารมีเปิดหน้าที่การงานเปิดธุรกิจการค้าการขายซื้อง่ายขายคล่องเปิดญาณบารมีเปิดทรัพย์นาคราชทรัพย์ในหินทรัพย์ในดินทรัพย์ในทรายทรัพย์ในน้ำนาคราชแม้แต่ในคนเปิดด้วยพลังมงคลจักรวาลทั่วทั้งสี่ทิศแปดทิศ10ทิศขอความขัดสนจงมาลายหายสูญไปจากลูกหลานผู้ทำการสักการะขอสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยจงห่างหายไปจากลูกหลานผู้ทำการสักการะขอความมั่งคั่งความร่ำรวยความโชคดีมีชัยจงบังเกิดเป็นปาฏิหาริย์ให้กับลูกหลานผู้ทำการสักการะขอน้อมอัญเชิญพลังเทพพลังธรรมพลังพรหมพลังนาคราชจงประทานพรชัยให้กับลูกหลานผู้ทำการสักการะณบัดนี้ด้วยเถิด สราชังสัสเส นังสะพันตุ ปริทังปริทานุภาโว สทาระ หตุติ ปริตวานาเมตังสเมตาปดันตังอวิจิตจิตังปริตังปนันตุสัพเพกาเมจรูเป คิริสิขราตเตจันตาลิเท วิมาเนทิเปรัตติ ยะคาเมตาลุวนาคาเนเคหะวัตุมหิเขเตภุมมาจายันตุ เทวาจาลาตุลังวิสเมยะขาคันธรรมพนาคาติหันตา สันติเกยังมุนิวรวาจานัง สาธุเมสุนันตุธรรมัสสะวานากาโลอายังปทันตาธรรมัสสะ วานากาโลอายังปทันตาธรรมัสสะวานากาโล อายัมปาทัน โต สาธุข้าแต่เทพยดาเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์อนุสรณ์อมรเทพเจ็ดชั้นทั่วสกลมณฑลจักรวาลทุกที่ทุกสถานที่ทรงทิพย์โสตทิพย์จักขุญาณรู้แจ้งเห็นจริงในโลกนี้องค์สักกะอมรินทราธิราชที่ทรงสถิตอยู่ในมหาวิทยาปราสาทสวรรค์ชั้นดาวดึงส์กับทั้งวรวงศ์ทั้ง16ชั้นฟ้ามหาสถาน เทพยดา15ชั้นดินเหล่าเทพนาคา14ชั้นบาดาลองค์บารมีพ่อปู่ศรีสุโธ แม่ย่าศรี ได้โปรดเสด็จมาณที่บัดนี้ลูกหลานขอจะกราบไหว้เอหิสังโฆปิโยนาคะสุปันนานังนะมามิดิลาสาคี ปัฏฐานปัทเมสคลปีสเยตานาคะราเชนะยปิสโต ขอขมานะตัวแทนขอขมาเด้อ พร้อมกันนะนะโมสามจบพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปะทวีคงคา พรหมเทวา อินทเทวา อังคเทวา อาคันตุกะเทวตา ลุกขเทวา ภาลีชัยมังคลา อาจาริยัง อาจาริยเทวา มุนีสิทธิ มาตาปิตุโร อโรคเยนะ สุเขนะจาขมาเมหังด้วยกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ที่ลูกหลานได้ประมาทพลาดพลั้ง ได้ล่วงเกินต่อพระรัตนตรัยต่อสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ต่อองค์เจ้าปู่เจ้าย่า ด้วยเจตนา มิได้เจตนา ต่อหน้าและลับหลังทั้งที่รู้และไม่รู้ ลูกหลานขอน้อมขมา ด้วยความเคารพด้วยเถิด กายวาจาจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดี สีสุทโธ วิสุทธิเทวา ปทุมานาคี วิสุทธิเทวี ปูเชมิอายังมหานาโค อิทธิมันติโชติมันโต อิมินา สักกาเรนะ มหานาคา ปูเชมะ เมตตัญจา มหาลาโภ ปิโยนาคา ขันธปริตัง นะโมเม พระภูมิเทวานัง ธูปะทีปะ จะปุพพัง สักการะ วันทนัง สูปพยัญชนะ สัมปันนัง สาลีนัง โภชนานัง อุทกังวรัง อาคัจฉันตุ ปริภุญชันตุ สัพพทา หิตายะ สุขายะ สาธุพระภูมิเจ้าที่ พ่อปู่ศรีสุโธ แม่ย่าศรีปทุมมา ลูกหลานขอน้อมถวาย เครื่องสักการะ มีองค์บายศรีพญานาค บายศรีเปิดทรัพย์ บายศรีรับโชค บายศรีปากชาม พวงมาลัยดอกไม้ ผลไม้มงคลทั้งเก้า ขนมหวานมงคลทั้งเก้าอย่าง พร้อมน้ำดื่ม น้ำหวานแดง น้ำมะพร้าวอ่อน เทียนชัยทั้งคู่ หมากพลูบุหรี่ ขอเจ้าปู่เจ้าย่า ได้โปรด พร้อมไข่ต้มสุก ขอเจ้าปู่เจ้าย่า ได้โปรดจงรับ รับแล้ว โปรดเมตตาประทานพร เปิดโชคเปิดลาภ เปิดวาสนาบารมี เปิดหน้าที่การงาน เปิดการค้าการขาย ให้ซื้อง่ายขายคล่อง การเดินทาง ให้แคล้วคลาดปลอดภัย ให้ปราศจากทุกข์โศก ปราศจากโรคภัย ประสบแต่ความเจริญรุ่งเรือง มั่งมีศรีสุข มีโชคมีลาภ ตลอดไปด้วยเทอญ ทุกท่านน้อมอธิษฐานเป็นการส่วนตัวนะ บอกกล่าวว่าข้าพเจ้าชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิด อยู่บ้านเลขที่ หมู่ที่ ตำบล อำเภอ จังหวัด ธุรกิจอาชีพการงาน วันนี้ลูกหลานได้น้อมจิตน้อมใจมาสักการะบูชา องค์เจ้าปู่เจ้าย่า มาขอพร มาขอบารมี ขอโชคขอลาภ อธิษฐานเอาในสิ่งตัวเองพึงปรารถนา สาธุ วิรูปักเขหิเม เมตัง เมตัง เอราปัฏฐาหิเม จะปยาหิเม เมตัง เมตัง กัณหาโคตมเกหิ จะ อปาทเกหิเม เมตัง เมตัง ทีปาทเกหิเม จตุปเท หิเม เมตัง เมตัง ปะหุปะเต หิเม มามัง อปาทโก หิงสี มามัง หิงสี ปาทโก มามัง จตุปโต หิงสี มามัง หิงสี ปะหุปโต สัพเพสัตตา สัพเพปาณา สัพเพภูตา จะเตวรา สัพเพปัตตรานิ มาจันติ ปะปะมา กัมมัง อัปปมาโน พุทโธ อัปปมาโน ธัมโม อัปปมาโน สังโฆ ปมาณวันตา เม สิริงสปานิ อายุนานาภิสังโฆ โมเสกตาเม รักขัง กตาเม ปริตตัง ปฏิกมันโต พุทธานิ โสหัง นะโม ภะคะวะโต นะโม สัตตัง สัมมาสัมพุทธานัง อิติโส ภะคะวา นะโม พุทธายะ นะมะ ปะทะ ทะ ภะ มะนะ จะ ปะ กัสสะ สะกะ ปะ จะ นะมะ อะ อุ อุ อะ มะนะ ธะนะ มามา หิรัญญะมามา สุวรรณมามา ธนบัตรเงินตราจงมาที่ได้มาแล้ว จงเจริญรุ่งเรืองวัฒนามหาโภคะอภิลาภา ธนบัตรเงินตราที่ยังไม่ได้มา เอหิจงมา ขอเชิญให้มา เอหิมะมะมะมา อเนกอนันต์ทุกวันทุกเวลา ยาตรายามดีวันอาทิตย์เทวา ประทานใสสี สวัสดีลาโภ นะโมพุทธายะ สาธุ พรอันไพเลิศ พรอันประเสริฐจงบังเกิดแก่ญาติพี่น้องลูกหลานผู้มาทำการสักการะ หลังจากนี้ไปแม้เราลูกหลานจะเดินทางไปแห่งหนตำบลใด ด้วยวิญญาณพาหนะอะไรไม่ว่าทางบกทางน้ำ ทางอากาศก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย ลูกหลานกลับไปประกอบธุรกิจในหน้าที่การงาน จงเจริญรุ่งเรืองมั่งมีศรีสุข มีโชค มีลาภ อันนำมาซึ่งเกียรติยศชื่อเสียง แก้วแหวนเงินทองดังใจปรารถนา ด้วยบารมีพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาด้วยเทอญ สาธุ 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 เฮงไหม รวยไหม สาธุ ขอความปรารถนาความบอกกล่าวของลูกหลาน จงสมความมุ่งมา่ปรารถนาด้วยเป็นไป ความเมตตาองค์เจ้าปู่เจ้าย่า เมตตัญจะมหาลาโภ ปิโยนาคะคันธปริตตัง เดี๋ยวต่อไปจะให้ท่านโปรยดอกไม้นะ ไหนเอ่ยลูก ดอกไม้โปรยอยู่ไหนเนาะ
เฮงไหมเฮง รวยไหมรวย
ไปนะ พี่ลงกินขึ้นนะครับ สาธุ ชยันโต โพธิยา มูเล สักยานัง นันทิวัฑฒโน เอวังตวัง วิชโย ให้ตัวแทนโปรยให้นะท่านนะ สักยานัง ปัญญา เปียง ตวัง วิชโย โหหิ สุริยา จุ ชยมังคะเล ปาริยาธิเต สีเส ปะฐะวิโภคะเร อภิเสเก สัพพะพุทธานัง อัคคัปปัตโต ปะโมทะติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปะมุหุตตัง สุวัง ปุโต สุโข สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง ปะทักขิณัง กายกัมมัง วาจากัมมัง ปะทักขิณัง ปะทักขิณัง มโนกัมมัง ปะณิธี เต ปะทักขิณา ปะทักขิณานิ กัตวา
นะ พ่อจำชวการครับผม รวยไหมรวย คุณเจ้าภาพครับผม สวัสดีครับ เดินทางมาจากจังหวัดใดครับผม ระยอง อนุโมทนาสาธุครับผม มาจากระยองครับพี่น้องครับ
บัดนี้